สวัสดีค่ะ Welcome back to our channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรที่แปลกใหม่ และเป็นอะไรที่เราก็จะทำครั้งแรกด้วย
Yes.
ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยมา staycation กันในกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ว่าเรามีจุดประสงค์ของการมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด
อืม
3 วัน 2 คืน ก็คือเราจะไม่เล่นโทรศัพท์ คือเราจะตัดขาดออกจากโซเชียลเลย
อืม
จะไม่คุยโทรศัพท์ จะไม่รับโทรศัพท์ แล้วก็จะไม่เล่นโซเชียลใดๆ
ที่ผ่านมาเหมือนเราก็ toxic พอสมควรนะ
ใช่ อย่างส่วนมากที่ผ่านมาเราจะวนเวียนอยู่กับการทั้งทำบ้าน ทำงาน แบบเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้เยอะ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาไหมที่เราจะต้องมาแบบ social detox กัน
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ได้มีอะไรทำแบบ busy ยุ่งๆจริงๆเนี่ย เราก็จะวนเวียนอยู่กับการจับโทรศัพท์ตลอดเวลา จริงๆคืออย่างซี่อย่างเงี้ยเป็นคนสมาธิสั้นมาก
อืม
คือดูหนังอะต้อง pause ทุก10 นาทีเลย เพราะว่าจะต้องมาจับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากๆสำหรับตัวซี่
อืม
คือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยทำไมเราแบบเอะอะใจเราก็อยู่ที่โทรศัพท์อีกแล้วว่า มีใครอัพรูปใน IG ไหมมีใครทักมาในไลน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงแม้จะไม่ค่อยตอบไลน์แต่ก็เล่นโทรศัพท์ตลอดนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าแต่ไม่เห็นตอบไลน์กูเลย
คือไงคือเห็นใช่ป่ะแต่ว่า
<laughs> คือเห็นแต่ว่าตอบในใจ <laughs> ในวันนี้ก็เลยจะเป็นแบบจุดประสงค์ของคลิปเราคือเราจะมาทำ physically mentally and socially detox กัน 3 วัน
ใช่
2 คืน แล้วก็จะเป็นการเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็
คือดีทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็ดีสำหรับเราสองคนด้วยที่ว่าเราจะได้ทำกิจกรรมด้วยกันโดยการพูดคุยกันมากขึ้น คือแทนที่จะมานั่งแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์กันทั้งคู่อะเราก็แบบ ลองมาคุยกันดูไหมทำหากิจกรรมทำด้วยกันที่แบบดีต่อแบบร่างกายและจิตใจ คือจริงๆ ตอนนี้late ไปนิดนึง จริงๆ เราตั้งใจจะปิดโทรศัพท์ตั้งแต่3โมง แต่ว่าตอนนี้อ่ะ4โมง45
อืม
นี่นะคะทุกคน
4:45
เห็นไหมเอ่ย
นี่นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย
เออเห็น
แล้วเราก็จะปิดโทรศัพท์แล้วปิดละ
Slide to off ปิดแล้ว bye bye โลกข้างนอก
บ๊ายบายโยนทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ยังใช้อยู่เด้อ
เริ่มดีท็อกตัวเอง
วันนี้ จนถึงพรุ่งนี้เต็มวันแล้วก็จนถึงบ่ายๆของวันที่3 2 วัน
อืม
2 วันเต็ม
เออ2 วันเต็ม ใช่เดี๋ยวลองดูว่า
ก็มารอดูว่าเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
เราก็ไม่ลืมที่จะพกน้ำกระบอกน้ำ2 ลิตรมาแล้วเราต้องบังคับตัวเองให้กินให้หมดทุกวันด้วย ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว เราก็จะมาทำเราทำอะไรนะ
ทำการ หมักไก่ วันนี้เป็นเมนูอาหารไทย
Yeah วันนี้เราจะทำ
ปีกไก่ทอด
ไก่ทอดปีกไก่ทอด ม
ใช่
ี
นี่
กะเพราหมู
กะเพราหมู
หมูชิ้น
ใช่
แล้วก็ มีอะไรอีก
อ้าวมีแค่นี้เหรอ
เอามีแค่นี้เหรออ่ะไข่เจียวก็ได้
อ่ะไข่เจียว
ไปดูกัน โอเค เมนูแรกของเรามาแล้ว ไก่ไหม้ ไหม้อะไรขนาดนั้นฮัลโหล
ว่าอะไรรู้ว่า
What
ไฟแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ไฟแรงมาก
แรงจริง
สี่ทุ่ม45ผ่านมาแล้ว6 ชั่วโมง
โดยไม่มีโซเชียล เอ้ยก็ทำได้นะ
เออ
แต่มันก็จะมีแบบ หลุดๆหน่อยอะแบบโลกๆหน่อยอะบางทีอย่างเช่น เหมือนเมื่อตอน เย็นอะเราลงไปซื้อน้ำแข็งที่ซูเปอร์ข้างล่าง แล้วคือมันเป็นช่วงที่นี่ก็เข้าไปแล้วนี่ก็รออยู่ข้างหน้าถูกปะแล้วแบบเข้าใจคนที่แบบ ไม่มีอะไรทำมายืนรออะมันก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นแต่ก็ลืมไปว่าแบบอ้าวไม่มีโทรศัพท์นี่หว่าไม่ได้เอาลงไปมันก็แบบโลกๆหน่อยอะแล้วแบบยืนรอก็แบบมองคนนู้นคนนี้ทุกคนเดินผ่านก็จะมองเราด้วยว่าแบบ มียืนทำอะไรดูแบบแปลกๆอะ
เออก็เหมือนตอนเย็นจะซื้อของเมื่อกี้ก็เหมือนแบบเอ้ย จะเดินไปซื้อที่ไอคอนอยู่ลองกด map ดูหน่อยดีว่าเดินไปกี่นาที แล้วคริสซี่ก็หันมาบอกว่าอะไรโง่ปะเนี่ย โง่เปล่าไม่มีโทรศัพท์โง่เปล่า
<laughs> โอ
เออไม่คือมันความเคยชินไง
้ อืม
ของแบบคนก็เลยว่าแบบเอ้ยมันมีแบบมี
มีอะไรก็เอะอะอะไรก็โทรศัพท์
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาชงก่อนแป๊บนึง เออ
อืม
โทษที ก็อันนี้ก็เป็นช่วง อัปเดต 6 ชั่วโมงแรก
อืม
ของการ
<laughs>
no social
อืม ง่วงไปนอนละ บ๊ายบาย Good night.
คุณนายครับทุกคน
<laughs>
Hello. Hello. It's almost 6. Hello.
อืม อืมอย่าทำร้ายเขาแบบนี้ อย่าทำร้ายเขาแบบนี้ เออ
Good morning. Hello.
No.
<laughs>
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good day, mate.
Good morning.
Good day, mate.
ทำไมต้องแอกวะ Good morning.
Morning.
สมูทตี้ เสร็จแล้ว ขนมปังแบบ 16 17 grain I don't know แต่เขาบอก grain เยอะก็เลย ลองดู เมื่อกี้ ทำอะไรมา
หลับ 10:30
ถึง
เที่ยงครึ่ง
ชี้เลยหลักฐานการหลับ
นั้น
นอน
ณตอนนี้เวลา 18:28 นนะครับ เป็นเวลากี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เล่นโทรศัพท์กัน <coughs> เดี๋ยววันนี้เราทำสปาเกตตี้ พริกแห้งเบคอน แล้วก็ลาซานญ่าที่เรา ไปซื้อสำเร็จรูปมาเพราะว่าทำไม่เป็นแต่อยากกินแล้วอีกอันหนึ่งก็
ใช่ Frozen food is awesome.
แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเนื้อนี่คือเค้กก็เป็นคนกินเนื้อกับเกลือแต่ว่าคริสซี่จะกินเนื้อกับแจ่ว
ไม่เป็นไร
ลืม
ทุกคนอ่ะน่าจะสงสัยว่าไอ้น้ำเขียวๆว่าที่เราดื่มกันมาแบบตลอด staycation อ่ะคืออะไร
ใช่ Vida Fiber Mix
ไม่
ซึ่งเป็นสินค้าเดียวกันกับของ Glutamax และ Vida Collagen Q10 ซึ่งมีพี่เบลล่ารานีแคมเปญเป็นพรีเซนเตอร์
คือเราสองคนอ่ะทานตัวนี้มาสักพักแล้วเว้ยทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยอยากบอกต่อเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าอย่างซี่จะกินก่อนอาหารใช่ปะคือเราอ่ะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างและการขับถ่ายที่ดีขึ้นเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีตัวช่วยเรื่องการแบบทำให้เราทานข้าวและอิ่มเร็วขึ้น และไม่ทานจุกจิกระหว่างมื้อและมันยังช่วยเรื่องการลดการดูดซึมของไขมันและน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเนี่ยที่สำคัญตัวนี้คือมีส่วนผสมของส้มแขกนะทุกคนซึ่งส้มแขกเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายอีกด้วย
ไม่มียาถ่ายแล้วก็ไม่ใช่ยาลดความอ้วน
กินได้ทุกวันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะทุกคน
ส่วนตัวเค้กที่เค้กกินในตัวเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยในการจะปรับสมดุลของลำไส้ซึ่งเค้กเป็นคนที่แบบทานไม่ค่อยเลือกแล้วก็คือถ่ายง่ายอยู่แล้วแต่แค่อยากปรับสมดุลของมันอะไรอย่างเงี้ยไฟเบอร์จากธรรมชาติอ่ะ มากถึง 10,000 มิลลิกรัม แล้วก็วิตามิน ผงผัก พรีไบโอติกจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติมากถึง 14 ชนิดด้วยกัน
ใช่อ๋อพูดเรื่องพรีไบโอติกคือซี่เพิ่งรู้ว่าพรีไบโอติกเป็นอะไรที่สำคัญกับร่างกายเรามาก เพราะว่าพรีไบโอติกเนี่ยเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ดีในลำไส้เรา ซึ่งถ้าลำไส้เราดี การขับถ่ายเราดี มันทำให้ผิวพรรณเราดีด้วยนะทุกคน เพราะว่าร่างกายเราอะโยงกันหมด ฉะนั้นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดสำหรับซี่นะซี่รู้สึกว่าเราต้องดูแลจากข้างในสู่ข้างนอก
แล้วก็ตัวที่ช่วยเค้กที่สุดเลยนะ ก็คือ คลอโรฟิล เพราะว่าคลอโรฟิลเนี่ยมันจะทำให้การชำระล้างหรือว่าขจัดสิ่งที่ไม่ดีอ่ะออกจากร่างกายเราก็คือเหมือนคล้ายๆการดีท็อกกันแหละ
วิธีการทานก็ง่ายมากทุกคน คือถ้าอย่างแค่จะดูแลเรื่องการขับถ่ายอย่างเงี้ย คือกินแค่วันละแบบ1ซองก่อนนอนก็ได้
ก่อนนอน
แต่อย่างซี่ถ้าซี่จะแบบให้ดูแลเรื่องรูปร่างเนี่ย ซี่จะกินวันละ2ซอง คือก่อนทานข้าวเที่ยงซองหนึ่งกับก่อนทานข้าวเย็นซองหนึ่ง แต่ว่าถ้าอย่างวันเนี้ยคือไม่ได้ทานกลางวันอ่ะ ซี่ก็จะควบ2ไปเลย2ซอง
อ่ะ
ก่อนอาหารเย็น
กินรวบอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้กินได้ก็แค่แบบเติมน้ำให้มากขึ้นเฉยๆอะแต่คือรสชาติอะไรก็เหมือนเดิม
อ่ะ อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหมดี
แล้วถ้าเราทานต่อเนื่องไป 2-3 สัปดาห์นะทุกคนคือมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและการขับถ่ายที่ดีขึ้นรูปร่างที่ดีขึ้นผิวพรรณที่ดีขึ้นเพราะว่ามันจะช่วยลดแบบพวกเรียกว่าอะไรอะพวกผดผื่นและสิวอะซึ่งแบบอันนี้สำคัญมากกับซี่เพราะว่าซี่เป็นคนที่แบบ
แพ้ง่าย
แพ้ง่ายฉันจะแบบสิวผดผื่นขึ้นเยอะแล้วพอทานตัวนี้รู้สึกว่ามันแบบมันลดลงจริงๆและรวมถึงมันจะทำให้เราไม่มีกลิ่นปากด้วย
ที่สำคัญนะซื้อง่ายมากตัวเนี้ยซื้อได้ที่ 7-Eleven
วัดสันเอา
Boots และ Watson
ไปตำกันนะทุกคนเพราะมันดีมาก
ใช่
จากใจคนไม่กินผัก
อย่าลืม ตัวนี้นะครับ Vida Fiber Mix นะครับ
สักแป๊บหนึ่งเราก็จะเริ่มไปทำอาหารข้าวเย็นแล้วเนาะ
ก็พอดีเวลาที่ซี่กินครึ่งชั่วโมงทำแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงใช่
เหรอ ผิดคาดมากวันนี้สำหรับ พาสต้าเบคอน อร่อยมาก
อร่อยนะว่าไม่ได้
อร่อยมาก ตื่นสาย ตั้งนาฬิกาปลุกตี 5:45แต่ไม่ตื่น ตอนนี้ 8:30 จึมจึม โอ้ย
แต่เบคอนจะเป็นกับอาหารเลยนะ
ถึงเวลาเช็คเอาท์
ใช่ ครบ3 วัน รู้สึกดีนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่ได้รู้สึกแบบ อุ๊ยอยากเล่นโทรศัพท์มือสั่น อยากแบบเล่น Instagram อยากอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย คือกลับกลายเป็นว่ารู้สึกว่า มันเป็น3 วันที่สบาย สบายมาก
สบายหัว
สบายหัว
สบายหูสบายแบบ
ใช่
สบายใจอ่ะ ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
เป็นการตื่นเช้ามาที่แบบ ไม่ได้หยิบโทรศัพท์เป็นอย่างแรก
คือเราก็คิดกันเลยว่าถ้าเกิดว่ามันมีเวลาว่างอย่างเงี้ย ว่างมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
จากตรงนี้แบบ3วัน2คืน อาจจะเป็นแบบ5วัน4คืน แล้วก็เพิ่มเวลาการที่เราจะดีท็อกตัวเองอ่ะ
อืม
ขึ้นเรื่อยๆ
ทำเรื่อยๆอืมเออได้พบ
ใช่ใช่
skill ใหม่ๆ ได้ค้นคว้าสูตรใหม่ๆเยอะเลย
พวกเมื่อเช้าคริสซี่ทำอาหารเช้า
ปกติไม่ทำ
ปกติก็ไม่ทำ
<laughs> ปกตินี่จะเป็นคนทำ
แต่ก็อยู่ก็ทำ
อืม
มันก็ต้องเช็คเอาท์เร็วเนาะมัน
เพราะว่าเราจะรีบกลับไปหาแมว
คิดถึงแมว
<laughs> คิดถึงแมว
ก็ เราก็เสร็จภารกิจ staycation ของเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ไป แล้วไงต่อแล้วไงต่อ กดไลค์ กด subscribe พวกเรากันด้วยนะครับ
กดกระดิ่งให้พวกเรา The Bottom Club เลยนะคะ วันนี้ไปละ
บาย
บาย <laughs>